ไกด์อยากอ้วกเขาอะ สงสัยน่าจะทีเดียวมั้งเทปเนี่ย สวัสดีครับผมโจ5ปักไอ้เหี้ยไม่ดีผมโจ5ปักอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมจะมารีวิวนะครับ5ร้านหมาล่าดังในจังหวัดเชียงใหม่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปปักกันแบบ5ปัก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 5ปักวันนี้เนี่ยอยากจะพาไปรีวิวที่ร้านเหมือนกันครับช่วงนี้โควิดไปที่ร้านคงจะไม่สะดวกเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้สั่งแก๊ปมา5ร้านชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ของที่สั่งเนี่ยเหมือนกันในราคาที่อาจจะแตกต่างกันคุณภาพเมื่อมาถึงที่บ้านรสชาติจะเป็นอย่างไรปริมาณจะเป็นอย่างไรรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อใครที่แบบไม่อยากจะออกจากบ้านสั่งแกร็บมา ไปสั่งกันครับ5ร้านชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่กับ5ปัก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  หลังจากที่ล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับทีละร้านเลยดีกว่านะครับแต่ละร้านนะครับปริมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่วันนี้เราสั่งมาร้านละ5อย่างนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้เนี่ยเราหักจากค่าขนส่งแล้วนะครับมาดูที่ร้านแรกนั่นคือหมาล่าสี่แยก เริ่มกินจากของแพงก่อน ได้ต่อด้วย3ชั้น โหสามชั้นหนังเหนียวนิดนึงมีเวลาปะล่ะถ้ามีเวลาดูไม่ต้องตัดเอากูเคี้ยวให้แหลกก่อนร้านนี้ไส้กรอกไม่มีนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาหมึกกรอบแทน ปิดท้ายด้วยสันคอ1 2 3 ชิ้น ความเผ็ดแบบกลางๆความชาไม่ชามากกินได้เรื่อยๆใครที่แบบว่าชอบรสชาติแบบกินได้เรื่อยๆอันนี้โอเคหม่าล่าสี่แยกไปที่ร้านที่2ครับนั่นคือหม่าล่ารวมโชค เห็ดเข็มทองพันเบคอนให้มา3ชิ้นแต่เห็ดยาวมากร้านนี้จะออกแบบเป็นซอสหม่าล่าฉ่ำๆร้านนี้เขาเลือกเลเวลความเผ็ดได้แต่เกี้ตอนที่ผมสั่งไปผมเลือกเลเวลความเผ็ดแบบกลางๆรสชาติกลางๆนี่เห็ดออรินจิ3ชั้นว้าไส้กรอก สันคอ สำหรับร้านนี้ฮะหมาล่ารวมโชครสชาติที่เราสั่งไปพอดีว่าเขาให้ติ๊กได้ว่าเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเราซื้อติ๊กเผ็ดกลางไปรสชาติก็ออกกลางๆกลิ่นฉุนของหมาล่าก็ไม่ได้พุ่งมามากเท่าไหร่แล้วก็แบบเป็นสไตล์แบบเนี้ยแฉะๆใช่ไหมมีน้ำซอสเคลือบไปกันต่อที่ร้านที่3นะครับกับหมาล่า เด้าลิ้น ชิมเลยอ่ะ ร้านเนี้ยจะได้กลิ่นเครื่องเทศชัด จะมีความแห้งกว่าหม่าล่ารวมโชค แต่ถ้าแห้งจริงๆเนี่ยจากที่กินมานะหม่าล่าสี่แยกแห้งสุด ไปกันต่อที่หม่าล่าราคาย่อมเยากับหม่าล่าควันจุงจุง ใครอยากอ้วกเขาอะ สามชั้น เห็ดออรินจิ ไส้กรอก อันเนี้ยจะติดหวานทานได้เรื่อยๆ ใครที่แบบว่าชอบรสชาติหวานติดหน่อยๆฮะผมว่าน่าถูกใจกับหม่าล่าควันจุ้งๆไม้เล็กๆแบบเนี้ยจริงๆมันรู้ทีเดียวหมดนะแต่เหลือท้องไว้ให้กินร้านต่อไปบ้างไปที่ร้านสุดท้ายนะครับ สงสัยน่าจะทีเดียวมั่งเทปเนี่ยและร้านสุดท้ายเป็นร้านที่วัยรุ่นเชียงใหม่เนี่ยนะฮะนิยมมากๆนั่นก็คือร้านหม่าล่าฟังกี้กริล อ้าวมาดูรสชาติกันนะฮะ เห็ด สามชั้น ท้ายไส้กรอก อ่ะมาฟังกี้เนี่ยย่างแบบแห้งแบบแห้งเลยอ่ะใครที่แบบชอบกินแบบแห้งๆนะฮะสามชั้น <laughs> สามชั้นบางเคี้ยวกรอบเลยเห็ดเข็มทองก็ใช้แบบเบคอนจริงจังเอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะมาตัดสินนะครับไม่ได้บอกว่าอันไหนดีที่สุดหรือไม่ได้บอกว่าอันไหนเนี่ย work ที่สุดนะครับแต่ที่กำลังจะพูดต่อไปนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัวหลังจากที่ได้ทาน5ร้านนะครับมันยังมีหมาล่าที่ชื่อดังอีกหลายร้านในจังหวัดเชียงใหม่แต่อันเนี้ยที่สั่งมาเท่าที่คิดออกแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะๆกับ5ร้านนี้ส่วนตัวผมชอบร้านนี้มากที่สุดหมาล่าควันจุงจุงเพราะอะไรไม่รู้อะส่วนตัวผมชอบอาหารที่มันติดหวานอาหารคาวที่มีรสชาติติดหวานแล้วก็เขาย่างมาแบบแห้งก็ไม่แห้งจะเปียกก็ไม่เปียกนะครับแล้วแบบไม้กำลังพอดีกินคือคุณสามารถใช้ปากเดียวเนี่ยรูดได้1คำปรับเข้าไปราคาจับต้องได้เด็กๆหนูๆน้องๆหรือว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซื้อง่ายขายคล่องแต่ไม่ได้บอกว่าร้านอื่นไม่ดีไม่ได้บอกว่าร้านอื่นไม่อร่อยแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมถูกใจหม่าล่าควันจุงจุงมากที่สุดราคานี้เราอ้างอิงจากการสั่งผ่านแอปพลิเคชันของ Grab Food นะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของเราแต่ว่าเราใช้บริการบ่อยจริงๆก็เลยสั่ง Grab Food คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสก็ลองสั่งเนี่ยนะฮะ5ร้านนี้ไปกินที่บ้านดูชอบแบบไหนรีวิวให้ดูแล้วราคาเท่าไหร่รีวิวให้ดูแล้วนะครับส่วนครั้งหน้าผมโจ5ปักจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรีวิวอะไรกับ5ร้านหรือว่า5อันดับหรือว่า5อะไรก็แล้วแต่ที่มัน5ปัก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 หมุด5ปักหมุดใครคิดให้กูเนี่ยชื่อเนี่ย ฝากติดตามมาด้วยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขอบคุณครับ